ตอนนี้เราอยู่กันฝั่งลาวแล้วนะครับ
ไป
เดี๋ยวซื้อกาแฟ
อ๋อ
ไอ้นั่น ร้อนจากดาวเฮือง ได้แล้วได้แล้ว
ไม่สั่งก็ไม่เอาไม่ได้กินก็กินแล้ว
จะกินไหมฟองข้าวนุ่ม นี่เราจ่ายนี่ วัดพูสาเหล้า ปากเซ
ขอรางวัลที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะแจกให้ลูกๆกับเพื่อน ให้มีความสุขความเจริญกันเลย สาธุ ได้แน่
1 2 3 ปากเซโอเค เฮ้ยอันนั้นหนอน
แล้วแดดเปรี้ยงอย่างนี้
เออเราให้นั่นวะ
บอนว่างเครื่องซาดอกไม้
ถ่ายนี่ถ่าย วางเครื่อง
บอลเหรอ
บอนนอนบอน
บ่อย
แต่ที่เวียงจันทร์มีอันหนึ่งใช่ไหมองค์พระองค์ตื้อ
อยู่
ที่เวียงจันทร์
มี
อ๋อพระองค์
หลายๆที่
แม่นี่หลายที่ที่มาของพระองค์ตื้อเป็นหยังเพิ่นยังชื่อพระองค์ตื้อย้อนว่าพระอาจารย์ที่สร้างคือพรรษาเพิ่นได้ คันอาจารย์
อืม
สะสมพรรษาบ่ได้คือสร้างพระองค์ตื้อบ่ได้ฉะนั้นบางบอนก็มีพระองค์หมื่นองค์แสนองค์หลวงธรรมดาก็คือแล้วแต่พรรษาเพิ่น
อืม อ๋ออ๋อ
ก็คือ
ตื้อนี่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่แม่นก็คือพระอาจารย์เพิ่นสะสมพรรษาได้เพิ่นจึงสามารถสร้างได้
กี่ปี
13
อีกประมาณไออาทิตย์หน้านี่ก็จะมาแล้วเนี่ย
หวยออกเข้ามาเลย
โอ้ยออกมาเลยเหรอ
อืมอ่า